เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนี่ยสามารถแต่งให้ Luxury ได้นะครับ เพราะสำหรับผม Luxury เนี่ยอยู่ที่ดีไซน์แล้วก็ space ด้วยครับเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวผมชอบที่มันให้ความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนการจัดวางได้ตลอดเวลา ไม่ติดกรอบเหมือนเฟอร์นิเจอร์ built-in ครับ ถามว่าเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบเปลี่ยนแปลงห้องบ่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนสไตล์ห้องนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากให้ห้องดูโปร่งโล่ง แต่ก็ยังมีจุด focal point เราอาจจะวางโซฟาสักตัวกลางห้อง หรือว่า coffee table เด่นๆ ก็ได้ครับ และก็เหมาะกับคนที่ชอบ mix and match นะครับ สไตล์เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวจะทำให้เราเล่นกับโทนสี แล้วก็ทรงได้ง่ายครับสำหรับ trick ในการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวให้ดู luxury นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเลือกวัสดุที่ดี รวมถึงกรรมวิธีการผลิตที่ดีด้วยครับ อย่างเช่น ไม้เนื้อแข็งนะครับ หนังแท้ หรือว่าอาจจะเป็นหินอ่อน ผ้าเวลเวตครับ อันดับที่สองนะครับคุมโทนสีให้ดูเรียบหรูครับ อาจจะใช้สีอย่างเช่น ขาวดำเทา เบจหรือว่าน้ำเงินเข้มก็ได้ครับ แล้วก็อันดับที่สามนะครับ การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ให้มีspace รอบๆครับคำว่า Luxury จริงๆเนี่ยมักจะเกิดจากพื้นที่ว่าง แล้วก็สัดส่วนที่เหมาะสมครับ ไม่ใช่การจัดเฟอร์นิเจอร์แบบเต็มห้องแล้วก็แน่นเอียดครับ แล้วก็ข้อที่ สี่ นะครับ คือการเติม accessory ในห้องนะครับโคมไฟดีไซน์สวยๆ ของตกแต่งโลหะนะครับ หรืออาจจะเป็นแจกันหินอ่อน ภาพวาดหรือว่า sculpture เล็กๆนะครับสำหรับผมนะครับเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนี่ยมักจะสะท้อนตัวตนของเจ้าของบ้านได้ชัดเจนที่สุดครับ เพราะว่าคุณสามารถเลือกชิ้นที่ชอบจริง ๆ มาจัดวางตามใจชอบ ไม่ถูกบังคับโดยขนาดของห้อง หรือว่าผนังของห้องนะครับ และมันจะเป็นวิธีที่ทำให้บ้านเนี่ยเล่าเรื่องของคุณได้ดีที่สุดครับ